ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีเป็นหน่วยงานหลักที่มุ่งมั่นในการอำนวยความเป็นธรรมให้แก่ประชาชนอย่างแท้จริง
วันที่ 5 สิงหาคม 2565 เวลา 13:30 น.นายนิติพัฒน์ ลีลาเลิศแล้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณี มีผู้ร้องเรียน ฟาร์มหมูแห่งหนึ่งในอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี มีปัญหาน้ำเสียและขยะส่งกลิ่นเหม็น น้ำเสียไม่รับการบำบัดอย่างถูกต้อง มีการปล่อยน้ำเสียลงสู่คลองสาธารณะ และมีการนำซากหมูที่ตายแล้วไปฝังในที่ดินของชาวบ้าน โดยผลการพิจารณาการแก้ไขปัญหา สรุปได้ดังนี้ 1 สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอุดรธานี จะดำเนินการประสาน สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ภาค 9 ในการตรวจสอบพิสูจน์ค่ากลิ่นว่าเกินค่ามาตรฐานหรือไม่ พร้อมทั้งให้คำแนะนำในเรื่องการป้องกันกลิ่นไม่ให้ออกสู่ภายนอกฟาร์ม 2 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีได้ให้คำแนะนำในการบำบัดน้ำเสีย และการป้องกันไม่ให้น้ำเสียออกสู่ภายนอกฟาร์ม รวมถึงการก่อสร้างต้องดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายสาธารณสุข 3 สำนักงานปศุสัตว์จังหวัด ได้กำชับให้ห้ามนำซากสัตว์ที่ตายแล้วไปทิ้งนอกเขตฟาร์ม ให้ทิ้งภายในหลุมฝังที่กำหนดไว้เท่านั้น 4 ได้แจ้งให้องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหาน นำข้อร้องเรียน และผลการแก้ไขปัญหาดังกล่าว นำไปประกอบการพิจารณาในการที่จะต่อใบอนุญาต 5 กำชับให้เจ้าของฟาร์มหมู ปฏิบัติตามข้อแนะนำของเจ้าหน้าที่และประกอบกิจการให้ถูกต้องตามกฎหมายโดยเคร่งครัด ไม่ให้มีกลิ่นเหม็นน้ำเสียออกไปสู่ภายนอกโดยเด็ดขาด
ที่ทางชาวบ้านผมขอเป็นตัวแทนชาวบ้านนะครับ เพื่อที่จะร้องเรียนในสิ่งที่ทางฟาร์มหมูได้กระทำกับชาวบ้านนะครับหนึ่งนะครับ ก็คือมีการปล่อยน้ำเสียนะครับ ออกไปในที่ในส่วนของชาวบ้านนะครับสองก็คือมีการฝังซากหมูนะครับที่ตายนะครับ อย่างเช่นตามรูปเลยนะครับ โดยที่ว่าเราไม่รู้ว่าหมูเนี่ยเป็นการตายแบบไหนนะครับ ฝังในที่ของชาวบ้านนะครับ แล้วก็มีการปล่อยน้ำเสียอย่างเช่น จุดสำคัญตัวนี้นะครับ คือลำรางสาธารณะ
อันนี้มันล้นค่ะ ก็พยายามที่จะ
ครับ
เดี๋ยวเข้าไปดูค่ะ
แล้วก็ ชาวบ้านได้รับผลกระทบเรื่องกลิ่น นะครับ ซึ่ง กลิ่นเนี่ยทำให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบด้านสุขภาพนะครับ จิตใจนะครับ อย่างเช่นผู้กระทบด้านข้างอย่างเช่นผมนะครับ ผมไม่สามารถที่จะตากผ้าได้ในเวลาที่กลางวันได้เลยนะครับ เพราะเขาปล่อยกลิ่นตลอดเวลานะครับ กลางคืนนะครับ ช่วงตีหนึ่งตีสองกลางคืนเขาปล่อยกลิ่นตลอดนะครับกลิ่นแก๊สนะครับ ซึ่งพอสูดดมเข้าไปนะครับทำให้ปวดหัวเป็นไมเกรนนะครับ แล้วก็ท้องอืดแล้วทำให้ สุขภาพเสื่อมเสีย ชาวบ้านที่อยู่บริเวณนี้หลายรายนะครับ เป็นเหมือนกันหมดครับ ไปเข้าโรงพยาบาล แต่ตอนนี้ก็คือผมสุขภาพแข็งแรงอยู่
ก็มีเรื่องกลิ่นกับเรื่องน้ำนะ
ครับ แล้วก็เรื่องที่เอาซากหมูตายนะครับ ไปฝังตามที่ของชาวบ้าน แล้วก็เอาน้ำขี้หมูนะครับออกให้ชาวบ้าน
อืม
ไปออกใส่สาธารณะนะครับ
ครับครับ
ปล่อยออก แล้วมันทำให้ฝนตกชะล้างลงไปในพื้นที่ของชาวบ้าน ชาวบ้านทำไร่ทำนาคันครับ
ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีช่วยได้ สะดวกรวดเร็ว เข้าถึงง่าย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย บริการออนไลน์ตลอด 24